มาชมพระสมเด็จ พิมพ์พิเศษ อีกหนึ่งพิมพ์ ที่ผมว่าพิมพ์พิเศษอีกหนึ่งพิมพ์ ตั้งแต่ผมดูคลิปมาก็ไม่เคยเห็น เห็นไหมครับเส้นซุ้ม อย่างที่เรากำลังเห็นกันนี่ครับเขาจะเป็นขยักขยัก เส้นซุ้มแบบนี้เขาจะเรียกกันว่าซุ้มเส้นลวด เห็นไหมครับ นี่ก็คือความแปลกของพระสมเด็จองค์นี้ พระเกศจะเรียวเล็กแล้วก็ยาว เห็นไหมครับ หน้าอก แขนช่วงนี้ ซอกรักแร้นี่สูง ปกติ แขนด้านนี้ จะตรง สั้น แขนด้านนี้จะโค้งยาว แต่พระองค์นี้เห็นไหมครับกลับกัน แขนด้านนี้สั้น แขนด้านนี้โค้ง เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่าง เส้นผ้าซิป เส้นนี้ก็จะหนาใหญ่ นี่คือ ถ้าใครสังเกตดูเห็นไหมครับ องค์พระ จะคล้ายๆพระอกวี คือใหญ่แล้วก็เล็กๆเล็กๆลงมาใหญ่แล้วก็เล็กๆเล็กๆลงมา เห็นไหมครับ นี่คือ ความแปลกและแตกต่างของ พระสมเด็จ องค์นี้เนาะครับเนาะ ทำไมพระสมเด็จองค์นี้ ที่ผมให้ดูข้างหน้า จะไม่เหมือนบล็อกอื่นๆเพราะ ด้านหลังเห็นไหมครับ มีพระยาครุฑ สองตัว ในความคิดของผม คิดว่าพระสมเด็จองค์นี้ น่าจะสร้างขึ้นในวาระพิเศษ เห็นไหมครับ หลายๆคนมาเห็นสมเด็จด้านหลังมีตราครุฑมีครุฑ ก็จะมองว่าเป็นพระเก๊ มีครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างที่ผมกำลัง ให้เพื่อนๆดูกันเห็นไหมครับ บางองค์มีครุฑหนึ่งตัวอย่างองค์นี้ มีครุฑสองตัว แสดงว่าจะต้องเป็นวาระพิเศษวาระใหญ่ เห็นไหมครับมีครุฑเล็กครุฑใหญ่ ก็เหมือนบางองค์จะมีเสด็จพ่อรอห้าอยู่ข้างหลัง นี่ครับแต่ที่มาที่ไป ผมก็ ยังไม่แน่ใจแล้วก็ หายังไม่เจอเนาะครับเนาะ เรามาดู เส้นซุ้มของพระองค์นี้กันเห็นไหมครับ จะ แปลกและแตกต่างจากพระสมเด็จองค์อื่นๆพระองค์นี้ เป็นพระที่ไม่ค่อยมีมวลสาร หาแทบไม่เจอเลยครับ จะเห็นก็แต่คราบสีน้ำตาล ที่เราเรียกกันว่าคราบน้ำมันตังอิ้ว เห็นไหมครับ อาจจะมีที่เรามองมาไกลๆว่า เห็นเป็นเศษดำๆทีแรกผมก็คิดว่าเป็นผง ก้านธูป แต่ดูไปดูมาแล้ว ไม่น่าจะใช่นะครับนะ เพราะ พระองค์นี้สร้างในวาระพิเศษ สิ่งที่เราเห็นดำๆเป็นเม็ด เป็นเศษดำๆยาวๆสำหรับพระองค์นี้นะองค์อื่นน่าจะเป็นก้านธูปแต่องค์นี้ผมคิดว่าเป็น ผงตะไบทอง เพราะ ถ้าเราดูดีๆจะ เห็นเห็นไหมครับจะเป็นสีเหลืองๆ แต่ตรงนี้ จะออกสีดำๆเพราะ ผิว เห็นไหมครับ ผิวปกคลุม เห็นไหมครับนี่ครับจะออกคล้ายๆเหลืองๆน่าจะเป็นผงตะไบทอง เห็นไหมครับ เพราะ พระลักษณะอย่างนี้ เขาสร้างขึ้นในวาระพิเศษ เห็นไหมครับ เส้นซุ้ม เห็นไหมครับ อาจจะมีเกจิ ยุคหลังๆ เอามาสร้างเป็นสมเด็จเกลียวเชือก มีครับเพื่อนๆแต่ผมจำหลวงพ่อไม่ได้ เห็นไหมครับพระสมเด็จ ทุกองค์ ที่ <laughs> ผมเห็นแล้วผมก็อดไม่ได้ก็คือ ถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นซุ้ม อันนี้ผมก็ ยังสงสัยส่วนตัวผมอยู่ เห็นไหมครับ พระพักตร์ จาก สี่เหลี่ยมอันนี้คล้ายๆสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเห็นไหมครับ ถ้าเรามองกันด้วยสายตา จะเริ่มพัฒนาขึ้นมาเป็น ไข่จิ้งจกเป็นผลมะตูม แต่พระสมเด็จส่วนมาก ซีกนี้ จะนูนหนาใหญ่ ซีกนี้จะ เล็กกว่า พอเวลาเขาแกะบล็อก ก็เลย ทำให้เกศพระเฉียง เห็นไหมครับจากเราดูกันด้วยสายตา จะเฉียงมาขวามือเรานิดๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ที่ผมว่าไม่น่าจะใช่ก้านธูปเพราะ หนึ่ง มีเยอะเกินไป สอง แล้วพระองค์นี้ ที่มีเม็ดประคำเม็ดลูกปัดสีต่างๆ น่าจะเป็นพระกรุวัดพระแก้ว กรุวังหน้า นี่ครับ คือเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเขาว่า ถ้ามีเม็ดประคำมีอะไรต่างๆ อ๋อผมลืมไป ถ้ามีเม็ดประคำแบบนี้เขาจะเรียกกันว่า กรุพระธาตุพนม ผมก็เข้าใจมาตลอดว่ากรุพระธาตุพนมคือ พระที่เอามาลงกรุที่องค์พระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม แต่ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมา กรุพระธาตุพนม ไม่ใช่ว่าอยู่ที่อำเภอธาตุพนม แต่ในวัดระฆัง เขาสร้างเจดีย์จำลองขึ้นมาเป็นพระธาตุพนมจำลอง ผมก็เลยว่าอ๋อทำไมเขาถึงเรียกว่ากรุพระธาตุพนม อันนี้จากข้อมูลที่ผมไปเจอมาแล้วผมก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะ จริงเท็จประการใดผมก็ไม่ยืนยันนะครับนะ เห็นไหมครับ พระองค์นี้อย่างที่ผมได้บอกไปตอนทีแรก เห็นไหมครับ ปกติพระสมเด็จทั่วไป แขนด้านนี้จะเนี่ยครับ แขนด้านนี้จะตรงแล้วก็สั้น แต่พระองค์นี้กลับกลายเป็นว่าแขนด้านนี้โค้ง แขนด้านนี้ แขนด้านนี้ตรงแล้วก็สั้น เห็นไหมครับ พระองค์นี้จะกลับกัน จากที่ว่าด้านนี้น่าจะเป็นของด้านนี้ ด้านนี้น่าจะเป็นด้านนี้ กลายเป็นว่าสลับกัน เห็นไหมครับ แขนพระจะออกลักษณะคล้ายๆ กึ่งกึ่งกลมๆ เหมือนแขนลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนพิมพ์เส้นด้าย เห็นไหมครับ อกปกติแบบนี้ก็ต้องจะเป็นอกวีใหญ่ เป็นอกกระบอกใหญ่ เห็นไหมครับ แต่องค์นี้เห็นไหมครับ ข้างบนนี่ใหญ่ข้างล่างก็เล็กลงเล็กลง ข้างบนนี่ใหญ่ข้างล่างก็เล็กลงเล็กลง ถ้าในความเข้าใจของผมก็น่าจะเป็นอกวีใหญ่ เห็นไหมครับ ฐานผ้าทิพย์ เห็นไหมครับฐานผ้าทิพย์จะเป็นเส้นใหญ่ หนานูน ปกติฐานผ้าทิพย์จะไม่ใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือช่าง ที่เขาบรรจงสร้าง พระสมเด็จรุ่นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเป็นในวาระพิเศษ อาจจะเป็นวาระที่ขึ้นครองราชย์ หรือว่าวาระที่ว่า ครองราชย์ลบครบกี่ปีกี่ปี เพื่อนๆถ้าไปเห็นพระสมเด็จแบบนี้ อย่าเพิ่งไปมองว่าเอ้า เราไปเห็นปุ๊บโอ้ยพระเก๊ ก็หัวเราะขำไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะ พระแบบนี้เจอบ่อยไม่ว่าในคลิปในท้องตลาด ผมก็มีหลายองค์เป็นสิบสิบองค์แต่ ไม่เหมือนกันสักองค์ครับบางองค์ก็มีเม็ดสองเม็ด บางองค์อย่างองค์นี้มีเยอะเห็นไหมครับ องค์ที่แล้วที่ผมทำไปก็ มีหลายเม็ดมีกระทั่งขอบข้าง นี่ครับที่เขาเรียกว่า กรุพระธาตุพนม เห็นไหมครับ พระเขาจะแยกที่ไปที่มา ไม่ใช่ว่าพระอะไรก็สมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดระฆัง มันก็จะแยกยาก สาเหตุที่เขาแยกเพราะว่า ไปเจอกันแต่ละที่ อย่างพระสมเด็จองค์นี้เขาไปเจอที่ กรุพระธาตุพนมจำลอง ผมก็พูดไม่จบนะครับเนาะ เพราะว่า เขาเรียกว่ากรุพระธาตุพนมพระธาตุพนมเป็นพระธาตุพนมจำลอง น่าจะอยู่ในวัดระฆัง ข้อมูลผมไม่ยืนยันแต่ว่า เขาเรียกว่ากรุพระธาตุพนมกรุพระธาตุพนมคือเป็นพระธาตุพนมจำลอง เห็นไหมครับเส้นซุ้ม เนื้อพระตั้งแต่ดูมานี่หามวลสารไม่เจอเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ สมเด็จ ซุ้มเกลียวเชือกถ้าเขาเรียกกัน เห็นไหมครับ เม็ดดำๆยาวๆทีแรก ผมก็เข้าใจว่า เป็นก้านธูป แต่ทีนี้ พอมาดูแล้วมันเยอะเกินไปแล้วมันเป็นเม็ดเล็กๆเสมอๆก็ สำหรับเฉพาะพระองค์นี้นะครับนะเพื่อนๆนี่ครับ น่าจะเป็นผงตะไบทอง เห็นไหมครับ องค์พระมีความสวยสดงดงาม นี่ครับ พอเราพลิก หัวลง เห็นไหมครับหัวเข่าเนี่ย จะนูนสวยเด่นเห็นไหมครับ มือ จากที่เรามองข้างบนลงมาข้างล่าง จะไม่เห็นความสวยงามแบบนี้ แต่พอ ผมหันหัวพระลง เห็นไหมครับ ศิลปะเขาจะอ่อนช้อยสวยสดงดงาม เห็นไหมครับ การดูพระ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับนะ แต่ถ้าถามผมผมแนะนำให้ หันหัวลงเพราะว่า เราจะได้เห็น สิ่งที่เรามองไม่เห็นตอนเราหันหัวขึ้น เห็นไหมครับ นี่ครับที่ผมจะให้ดู พระพักตร์ของสมเด็จ วัดระฆัง นี่อย่างองค์นี้นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่ผมว่าฝั่ง ด้านนี้จะนูนหนาใหญ่ อีกฝั่งหนึ่งจะเรียวเล็กลง นี่ครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเห็นไหมครับ ถ้าใครดูพระสมเด็จพยายามสังเกตดูนะครับ ถ้าเกศคดเกศเบี้ยวเมื่อไหร่ ฝั่งนี้จะนูนหนาใหญ่ ฝั่งนี้จะเล็ก ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเกศ เห็นไหมครับเขาจะเยื้องๆมาทางนี้นิดนึง เห็นไหมครับ อันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวของผมนะครับนะเพราะว่า แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกพอมาทำคลิปผมก็ว่าเอ๊ะ ทำไมเกศคดเกศคด เกศคดเกศเบี้ยว นี่แหละครับ อันนี้ก็ <laughs> เป็นการ สงสัยของผมนะครับนะ เห็นไหมครับ พระพักตร์หรือใบหน้า ถ้าเราตะแคงอย่างนี้ปุ๊บ เราจะเห็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเห็นไหมครับนี่ด้านหนึ่ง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  จากแต่ก่อน จะเป็นสี่เหลี่ยม ชัดเจน แต่พอมาเป็นพระองค์นี้เห็นไหมครับ ด้านนี้อาจจะมองคล้ายๆเหลี่ยมคล้ายๆเหลี่ยม แต่พอ มามองตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างนี้ เหลี่ยมจะเริ่มหายจะเริ่มโค้งมนกลม ด้านนี้อาจจะเป็นเหลี่ยมอยู่นิดๆเห็นไหมครับ พระองค์นี้ ถ้าเราสังเกตดูตรงขอบ เห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตดูตรงขอบ เห็นไหมครับ เนื้อพระ จะออกคล้ายๆเนื้อขนมฟู เห็นไหมครับ เพราะว่าในพระสมเด็จเขาจะมี ปูนเปลือกหอยสุกกับปูนเปลือกหอยดิบ นี่ครับพระองค์นี้ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าน่าจะมี ส่วนประกอบของปูนเปลือกหอยสุกเยอะ เห็นไหมครับที่ผมว่าไม่น่าจะใช่ก้านธูป ตรงนี้ใหญ่เห็นไหมครับพอเรามองดูดีๆเนี่ยจะเห็นสีเหลืองๆเหมือนเป็นผงตะไบทอง เห็นไหมครับ พระสมเด็จนี่ครับถ้าเนื้อไม่แกร่งก็น่าจะเป็นปูนเปลือกหอยสุก ถ้าเนื้อแกร่งๆก็เป็นปูนเปลือกหอยดิบ แต่พระองค์นี้ น้ำหนักตึงมือ น้ำหนักตึงมือคือหนัก บางองค์ก็จะเบา พระสมเด็จนี่เขาถึงบอกว่าพยายามหาน้ำหนักที่ตึงมือตึงมือไว้ก่อน อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนเขาบอกว่า ผมไปเห็น ตอนผมหัดดูพระใหม่ๆ ผมไปเห็นหลายๆ ท่านที่ชอบส่องสมเด็จ พอหยิบพระสมเด็จขึ้นมือปุ๊บ เขาก็จะวางใส่มือแล้วเขาก็โยนคล้ายๆแล้วเอาเหรียญบาทได้โยน โยนโยนปุ๊บ ผมก็ว่าเอ๊ะเขามีแต่ส่องพระอันนี้โยนพระ เขาบอกว่าพระสมเด็จนี่น้ำหนักจะต้องตึงมือ ผมก็เก็บเป็นข้อมูลเก็บ เป็นประสบการณ์จากนั้นมาผมก็ติด เป็นนิสัยเวลาผมหยิบพระสมเด็จขึ้นมา น้ำหนักจะต้องตึงมือตึงมือ เพราะ ถ้าน้ำหนักเบาๆมันจะเป็นพระเก๊พระปูนปัตเตอร์ นั่นครับก็เป็นองค์ประกอบที่ใช้ศึกษาพระสมเด็จเรื่อยมา เห็นไหมครับ พระองค์นี้ แกะได้สวยเห็นไหมครับลวดลายต่างๆในพระยาครุฑ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ดูมาแทบจะไม่เห็นเม็ดมวลสารไม่เห็นอะไรเลยครับพระสมเด็จองค์นี้ เห็นไหมครับ ก็เห็นแต่สีดำๆนี้ นี่ครับว่าไม่เห็นก็เห็นอยู่เล็กๆน้อยๆ เห็นไหมครับ ก็จะมี แต่คราบน้ำมันตังอิ้ว เห็นไหมครับขอบข้างๆ ที่สึกหลอกร่อนออกไป ก็จะเห็นฟูๆ เห็นไหมครับ การดูพระสมเด็จก็อย่างนี้นี่แหละครับมองหา ธรรมชาติมองหาความแตกต่างมองหาอะไรต่างๆอย่างที่เราเคยดูเคยเห็นมา อ่ามีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเทา องค์นี้ ไม่มีอะไรเลยนอกจากผงตะไบทอง เห็นไหมครับ นอกจากผงตะไบทองแต่ พระอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็น พิมพ์พิเศษ เขาก็จะสร้างขึ้นในวาระพิเศษ อย่างที่ผมพูดไปว่าองค์นี้ อาจจะสร้างขึ้นใน วาระครองราชย์ครบกี่ปีกี่ปี ถ้าเราสังเกตดูเหรียญสิบเหรียญห้าเห็นไหมครับ ที่เขาผลิตออกมาใช้ เขาก็จะเขียนว่า สร้างในวาระนั้นวาระนี้ พระสมเด็จก็เหมือนกันครับ การสร้างพระสมเด็จนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าเขาอยากจะสร้างหลังพญาครุฑเขาก็แกะขึ้นมาสร้างขึ้นมา การสร้างพระสมเด็จ เขาจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ว่าอีกสามปีจะเป็นวาระอะไร อีกสามเดือนเป็นวาระอะไร เขาจะวางแผนแล้วเขาก็สร้างครับ ไม่ใช่ว่าอ๋อจะครบอีก สามเดือนจะครบวาระครองราชย์ครบสิบปี ก็สร้างไม่ใช่ครับ เขาจะมีการวางแผนล่วงหน้าแล้วก็สร้าง ค่อยๆสร้างค่อยๆแกะค่อยๆบรรจงออกมา เห็นไหมครับ ถ้าค่อยๆแกะค่อยๆสร้างพระก็จะมีความสวยงาม นี่แหละครับ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับทีนี้ผมก็ไปเจอนี่แหละในคลิปในข้อมูลผมก็เก็บสะสมมา เห็นไหมครับขอบข้าง เขาจะไม่คมไม่คมไม่แข็ง เห็นไหมครับ เนื้อก็จะออก อ่า ถ้าใครนึกไม่ออกก็เนื้อจะออกคล้ายๆขนมฟู เห็นไหมครับ นี่ครับการดูพระสมเด็จเราก็ต้องพยายามนี่แหละครับ ดูว่า รายละเอียดต่างๆในองค์พระที่เราเห็นนี้ เกิดจากอะไร มีที่มาที่ไปอย่างไร เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขอบข้างนะครับนะ พอเรามาดูขอบข้างเห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างไร ขอบข้างก็เป็นอย่างนั้นครับผมเห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหลังไม่มีมวลสาร พอเรามาดูขอบข้างองค์นี้ ก็ไม่มีมวลสาร แต่หลายคน มาเห็นว่าพระไม่มีมวลสาร คือพระเก๊พระ อุปโลก พระดูไม่ดีพระอะไรอย่างนี้ แต่ผมไปเจอ คลิปของเซียนท่านหนึ่ง ท่านบอกว่า ท่านจะเก็บพระแบบนี้ เก็บพระที่ไม่มีมวลสาร เพราะ พระที่ไม่มีมวลสาร จะเป็นพระที่สร้างยุคต้นๆพระที่มีมวลสารแตกหักอะไรต่างๆก็น่าจะสร้างหลังจากพระ ที่ไม่มีมวลสาร เห็นไหมครับอันนี้คือ ผมไปเจอในคลิปมา ก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า แต่ละคนแต่ละโรงเรียนแต่ละข้อมูล ก็ต้องแยกแยะกันออกไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปดูขอบข้างอีกด้านหนึ่งครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นพร้อมกันกับ เพื่อนๆตอนที่ผมทำคลิปนี่แหละครับ เพราะว่าปกติพระจะต้องมีมวลสารมี อะไรต่างๆแต่องค์นี้ตั้งแต่ ต้นคลิปมาจนจะจบคลิป แม้แต่กระทั่งขอบข้างเราก็ยังไม่เห็นครับ นี่แหละครับก็อย่างที่ผมบอกนี่แหละว่า บางคนเขาก็จะเก็บพระที่ไม่มีมวลสารเพราะ ในความเข้าใจของเขาเขาบอกว่า พระที่ไม่มีเม็ดมวลสารจะเป็นพระที่สร้างมาตั้งแต่ยุคแรกๆยุคต้นๆเพราะว่า พระสมเด็จวัดระฆัง เขาสร้างกันมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อย แปดสิบ กว่าๆถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะ ไม่ใช่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับนะเป็น สองพันสามร้อยแปดสิบ กว่าๆนี่แหละครับ อันนั้นก็ที่ผมพูดไปก็อย่าไปเชื่อมากนะครับนะ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเคยเห็นเคยเจอข้อมูล เพราะว่าเขาว่ากันว่า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนี่สร้างพระตั้งแต่ท่านยังเป็นสามเณร อันนั้นก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะแต่ที่ว่าพระองค์นี้ไม่มีมวลสาร ถ้าเราไปเจอ พระลักษณะแบบนี้ ก็อย่างที่ผมเคยพูดทุกคลิปว่าอย่าเพิ่งไปมองเป็นพระเก๊ พระยิ่งแปลกยิ่งดีครับผม นี่แหละครับ พระผมถึงบอกว่า พระพิมพ์แปลกๆอ่า อย่าเพิ่งมองข้ามว่าเป็นพระเก๊ พระถ้าเราแม่นเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงอะไรมาแบบไหน แท้ครับแล้วเราค่อยมาหาข้อมูลว่า พระมีที่มาที่ไปอย่างไร เห็นไหมครับ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะครับเนาะ คลิปของผมก็จะมีพระลักษณะแบบนี้แหละครับมีอีกเยอะครับผมผมก็จะ เอามาทำเป็นคลิปแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกัน ก็สำหรับทุกท่านที่ต้องการพระสมเด็จ ถ้า ไม่เอาพาณิชย์เป็นหลัก จะได้พระดีๆครับผมพระดีๆยังมีอีกเยอะ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ชื่นชอบชื่นชมในพระสมเด็จ ประสบกับความสุขความสำเร็จ ในการค้นหาพระสมเด็จครับผม